มองหน้าแบบพี่อะไร อยู่ห้อง
ไอ้เหี้ยแหกปากดีนักไอ้เหี้ย
รอ
อุ้ย
ฮะ
กินไปดิ
ย่อคลิปต่อไปนี้อาจจะมีเนื้อหาที่มีคำหยาบ หรืออาจจะมีพฤติกรรมไม่เหมาะสมก็เวลาดูก็ไม่ต้องเลียนแบบนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บปุ๋ย มา
เฮ้ยไอ้กันไม่งโคตรดำอ่ะเลยเด็กบุลลี่แน่น้อง
แย่เลย อ่าเขียวเขียว
ไอ้กันไม่โคตรดำว่ะ
อ่า
กูแม่งสีฟ้าไอ้เหี้ย
อืม
ไอ้สัตว์ โอเคการเล่นก็เหมือนที่เขาเรียกเลยแค่เราจะเจอมอน อะไรอะไรอะไร
อะไรอ่ะ มาเลยเหรอตอนแรกมาเลยเหรอ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีเมื่อกี้ตกใจนึกว่าแม่งโผล่ข้างนี้ไง
โอ้ย
A few moments later.
ของมีค่าคือจุดลงในแมป
ไหนวะ เห็นมีแต่แบบ
การ
โอ้ย
ของมีค่าคือจุดสีเหลืองๆในแมปนะจ๊ะอันนั้นแหละ
เฮ้ยมันมาแล้ว
แล้วมันจะมีของพิเศษบางอย่าง ตอแหละ
หลอก
<laughs> ได้ยินเสียงอะไรปะ อะไรอะอะไรอะอะไรอะเกิดอะไรขึ้น ว้ายอะไรนะ
หนีซะ หนีหนีหนีไอ้เหี้ย และอยู่เงียบๆห้ามห้ามกดอะไรทั้งนั้น
Hmm.
I guess you're supposed to.
I wouldn't do that if I was you.
Why it says press. I didn't say it, it's the button. It, listen.
ไอ้หุยมึงกูขอให้มึงเป็นคนแรก
แล้วแล้วดูกันไปปิดประตูนะดูดูเขา
ทำไมตาแรกเราทำไมระดับแรกเราเจอตัวใหญ่เลยอะเหี้ยเป็นไปได้ยังไงอะ
อ้าวเพราะว่ามากับกูไงเฮีย
เป็ดมันทำอะไรไหมอะเป็ดมันน่ารักมากเลยอะ
ก็รถเข็น
ไอ้การมึงไอ้ไอ้การมึงมึงลองลูบหัวไอ้เป็ดนี่ดูดิ
ไม่เอา
ไอ้หุยลองดูดิ
ไม่ต้องหลอกกูทำอะไรทุกอย่างแน่เลย
ว้าย ว้าย
เอา
เอาแล้ว
มันไม่มีอะไรทุกคนใจเย็น
โอ้ยบางครั้งเราก็ต้องแบบเป็นมิตรต่อสัตว์นะเว้ย
เฮียมันกัดกูเกือบตายเลยเลือดเหลือสามสิบเลยจากเจ็ดสิบอะ
หันหลังมาหันหลังมาหันหลังมากูเดี๋ยวกูดูดให้เดี๋ยวกูดูดให้
อ่ะนิดเดียวนิดเดียวพอนิดเดียวพอนิดเดียวพอ
เดี๋ยวกูดูดดูดพิษออกให้ อ่ะอ่ะโอเค
โอเค thank you thank you
ไอ้เหี้ยกันไปไหนเนี่ยแล้วเราทิ้งเพื่อนไว้ทำไม
เออจริง
ไม่นะ ไปไหนเร็วอ่ะ
เออกันไปไหนอะ
ไอ้กันฮัลโหล
ทุกคนไปหากันเร็วเดี๋ยวมิ้นเก็บของให้
โอ้ไอ้เหี้ยเราว่าเราทิ้งไอ้กันเถอะ
ฮะ
<laughs> ทุกคนนั่งหากันแบบเป็นห่วง
ทำไมอ่ะ
ไอไอตัวแดงอยู่ห้องข้างข้างหลังเรา
แล้วกูมาได้ยินคำว่ากูว่าเราทิ้งกันเถอะไอ้เหี้ย
<laughs>
แม่ง เพื่อนรักชิบหาย
เฮ้ยของแพงไงเนาะเฮ้ยอันนี้อันเดียวก็ผ่านแล้วนี่ไป
เฮ้ยบูมบายาตุมตุมดุดุม
ช่วยยกหน่อยได้ไหมอ่ะ
รถอยู่ไหนอะไอ้ที่กันรถไปไหน
เอารถเข็นไปไหนอ่ะ
<laughs> รถหาย
เฮ้ยอันนี้แพงมากไอ้
มันหนัก
อุ้ยอุ้ยมิ้นมิ้นขอโทษมิ้นอุ้ยขอโทษมิ้น
กัน
อ้าว
ขอโทษ
โอ๊ย
แย่งเลย
โอ๊ย โอ๊ย
ไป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 
โอ๊ย โอ๊ย
<laughs> มิ้นขอโทษ
เฮ้ย อ้าว
ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ
ไอ้หุย
มันผิดที่ฉันยอมยกใจ ให้เธอไป ผิดตรงที่ไว้ใจ
บาย
<laughs>
ตัวมึงโคตรฮาเลยอะ
ค่อนข้างดำ ค่อนข้างดำไหม
ค่อนข้างจะสนิทแล้วแหละ
ได้หมดไม่ต้องเรียกคุณก็ได้
ผมติดไอ้พวกนี้ไง
นี่สีอะไรกันบ้างวะเนี่ยจอยชมพูอ่อนชมพูเข้มอะ มองหน้าทำเหี้ยอะไร
เอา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 โอเค
นั่นมินไอ้สัตว์นั่นมิน นั่นมิน นั่นมินนะ
อยู่ๆคนสองคนก็แบบสบตากูแบบว่าเหมือนกูทำอะไรผิดไอ้เหี้ย
เกมนี้มัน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 
แล้วหน้าตัวละครเกมนี้แม่งแบบ
<laughs> หน้าตามันใช่ไหม
เอา
ตามกูตีนเหมือนกูหาเรื่องอะมันหาเรื่องอยู่อะ
ใช่เหรอ
โอเค
แล้วเนี่ย
กัน
นี่คือมันอัดอยู่ปะเนี่ย
แต่กันหยิบไอ้กล่องเหลืองไปอันนึงเพื่อน
หยิบกล่องเหลืองไปอันหนึ่งโอเค
เออ
ไอ้กล่องกล่องสีฟ้าอยู่ไหนอะ
เลขหนึ่งใส่เลขหนึ่งดีวะ ใส่เลขหนึ่งดี
กดอีกดอีกดอี
อ๋อ
ว่าไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่สมควรโดนรุมกระทืบตาย
ขอให้มึงติดลิขสิทธิ์สักสามรอบ
ไม่เดี๋ยวนี้แค่เปิดเพลงสิบวิก็โดนแล้วนะ
ก็เลย
เออเดี๋ยวนี้โดนแล้วไอ้เหี้ย
นี่กูนอนเลยน้องกูนอนเลย
กูเทสระบบแล้วเมื่อวานโอ้
ไอ้เหี้ยพอเราหัวเราะแล้วแม่งหน้าโคตรเหี้ยเลยไอ้สัส หน้าโคตรเหี้ย
กินไปดิ
เดี๋ยวนะเราก็ครบแล้วปะ
ใช่แต่เราต้องไปสองจุด
อุ้ยหาเพื่อน
โอ้โทษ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 
มึงเห็นปะ
ได้
ศูนย์
โทษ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 
อ๋อเราต้องไปสองจูดเราต้องไปสองจูดโอเคโอเคโอเค
ศูนย์ทับสองอ่ะ ใช่
เปิดประตูเลยไหนว่าผีขอดูหน้าหน่อยดิ
เออจริงจริงไม่เห็นน่ากลัวเลยอ่ะ อุ้ยกัน ดูนี่
ว่า เฮ้ย
เล่นดิเล่นดิ
ทำไงอ่ะ
กด
อุ้ยมีของใหญ่ทุกคนเราเอา
อุ้ยหู
เออ
หูดูราคาดิอุ้ย
เท่าไหร่วะ
อุ้ยอุ้ยนี่ โอ้ย
โอเค เออ
อุ้ย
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 แล้วที่เหลือไปไหนหมดแล้วอ่ะ
อยู่ห้อง
ไอ้เหี้ยแหกปากดีนักไอ้เหี้ย ระวังตายนะ
เถอะ งอนอะ งอนน่ะ
เฮ้ยมีร้องเหรอ
มิ้นเรากรีดอะเรากรีดแล้วแล้วเขาเอารถชนเรา
เป็นไร
ไหนมินอยู่ไหนมินอยู่ไหน
เลยอะ
เป็นไรมิ้นเป็นไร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 
โอ้ยทิ้ง
โกรธ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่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 
หลอกทิ้งเพื่อน
ฮะ
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง
หลอกไอ้เหี้ยนี่หลอก
มันเข้าเหลี่ยม
โอ้
เออ เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยนั่นมูลค่าลดนะ
โอ้ย ว้าว เออ
ยกหน่อยได้ไหม
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
ก็ได้ยินเหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง
ทำไมมันเออเออแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมิ้นเอาถุง
something
เย็ดแม่นั่งให้หมดทุกคนนั่งให้หมดนั่งให้หมด
เฮ้ยกูอยู่นี่ ฮัลโหล Come here baby
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้วไม่บอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กำลังหามีมอยู่ว้าย
โหเสียงเราเดินเร็วมากเลยอะ
Sigma boy Sigma
มึงให้มันไปสักทีเถอะไอ้เหี้ย
เออรู้สึกว่าถ้าหุ่นตัวนี้เห็นเรา มันก็จะวิ่งเข้ามาหาเรามั้ง ถ้า สังเกตเมื่อกี้อะนะ
ทำอย่างมองเราด้วยสายตาแบบนั้นสิ
ถามถาม
One million zillion jillion dillion cotillion times later.
ถามถามมันจะตายถาม
เฮ้ย
เพราะว่า
เฮ้ย อย่าตะ มึงหากูไม่เจอหรอกไอ้น้อง การมันวิ่งไปแล้วนะ
เมื่อไหร่กูจะได้ออกไปจากนี้
มิ้นมิ้นเรารู้ว่ามิ้นน่าจะได้ยินอยู่ เราขอให้มิ้น
โย
เดี๋ยว มัน
ไอ้ทามอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ ไอ้ไอ้ทามโดนกูเฮียแล้วเราก็ไม่คุยกับกูอีกต่อไปเลย
อ้าว แล้วตัวนั้นนะไอ้ตัวนั้นนะ
<laughs> มันวิ่งไปทางแรกทางที่เรามาน่ะ
เฮ้ย
ปิดประตู
เดี๋ยวต้อนรับเลย
มิ้นจงตื่นขึ้นมา
โอ้ยยินดีต้อนรับ
อ่าแอม come back
Come back
ยินดี
ค่ะ
มาฮิวเลยอย่าง
ต้อนรับ
เมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
แรกเออฮิวเลย
โหยินดีต้อนรับรถเข็นของฉัน
โอ้
ไม่โอ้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 ยโอ้ยเลือดมีน้อยเลือดมีน้อย
โอ้โอ้ โอ้ย
<laughs> มันฮิวเพื่อนยังไงอ่ะ
กดที่กดที่ตัวคลิกซ้ายค้าง
กดที่ตัวโอ้ยฮิวเลย
เออ เออทุกคนเออรู้สึกว่าทางที่กันมาเมื่อกี้
โอ้ย ฮิวเพื่อนแล้วเสียเลือดตัวเองเหรอ
ทางที่กันมาเมื่อกี้
ใช่ใช่
ใช่ใช่มันคือการเทรดมันมันคือการเทรดเลือดเว้ย
ใช่ มันมันมีมอนนะทางที่กันมาเมื่อกี้ไม่รู้ทางไหนอะ ไอมอน มันมาอยู่อะ
เราสามารถขับรถชนมันได้ปะ
ได้
โหเสียงดังว่ะทำไมเสียงดังอย่างงี้วะเออกูเห็นแล้วแหละ
อ่า ไอ้ที่นี่คืออะไรอ่ะ
กูว่ากูเห็นแล้วแหละมิ้น
โอ๊ย
โอ้
โอ๊ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ย
นะวะ
เฮ้ยไอ้ด้านบนนั้นน่ะ
เออมันมองหน้ากู
<laughs> เสียงเป็นอะไรอะกัน
ทำไมเสียงเป็นงั้นวะ
เอ
<laughs> เออ
อกูจะตายกูจะตาย
เพื่อนเพื่อนเลยเอ้า
ว้ายอย่ามองกูอย่ามอง เฮ้ยแล้วมันมีอีนี่มาแล้วเหรอ ไปซะ
คือถ้าโดนลูกตามันต้องดึงเพื่อนนะเว้ย
ไอการตายเหรอเมื่อกี้
ถูกต้อง ไม่เป็นไรกัน มินจะพากันกลับรถเอง
โอ้ยเมื่อกี้ ถ้าไม่เจอโต๊ะ <laughs> ถ้าไม่มุดโต๊ะก่อนก็น่าจะตายอ่ะมันบังคับมองอ่ะ ทามา
เออทามมา มินเราไปหาทาม
เดี๋ยวเดี๋ยวมินไปรอก่อนได้เลย ทาม
โอ้ยช่วยกูดึงหน่อยช่วยดึงกูหน่อยช่วยดึงกูหน่อยโอ้ย
เดี๋ยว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 กูกำลัง ไม่มี stamina เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่มี stamina ไอ้เหี้ยไม่มี stamina ไปทางอื่นไหม เอาได้ไหมอะ
แล้วไปยังไงกูตันแล้วเพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ไปหนึ่งไปหนึ่งขอรีก่อน มาเดี๋ยวกูอันนี้ให้ เอาไปแล้ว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 
วิ่งเลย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 
โอ้โห
ไอ้หุยวิ่งเพื่อนหุยวิ่งเพื่อนหุยวิ่ง
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปวิ่งกลับไป
อ้าวอ้าวช่วยกูด้วย
เฮ้ยเชี่ยมันเข้ามาได้ด้วยเหรอ
มันเข้ามาได้ด้วยมันเข้ามาได้ด้วยหมุดตายต่อ
กูบอกแล้วแหละ
ไอ้สัส
แล้วทามอ่ะ
ไม่รู้
ทา ว
ไอ้กันกูจะวางไว้มึงไว้ตรงนี้แล้วกันนะ
เอาแล้วแล้วคุยไปหาทามไม่ใช่เหรอ
ใช่ทามมันก็เดินมาด้านหลังแหละและอีนี่อีนี่ยืนด้านข้างทามหายไปเลย
อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่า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 เพิ่ง กดกดจดหมายได้ปะ
ทำเมื่อกี้มิ้นทำไงให้การเกิดใหม่อ่ะ
เออเหมือนมันได้เกิดได้แค่รอบเดียวนะมาที่รถ
อ๋อเหรอ
กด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 
โอ้โอ้ตกใจ
อะไรอะไร
โอ้โหทำ
ไอไอการเพิ่งเกิดอะถามแล้วไอการมันก็ตายเลยอะ
เพิ่งเกิดคือเกิดยังไงวะ
กลับมาที่รถแล้วมันเกิดได้เอาศพมากลับมาที่รถแล้วมันเกิดได้
อ๋อ แล้วมันตาย
กรณีที่แบบว่าเราขายของหมดแล้วนะ
แล้วหุยแม่งก็ล่อไอ้ ไอ้เคียวแม่งมาฆ่ากูไอ้เหี้ย
<laughs>
เอ้ยกูขอปืนขอปืนเอ้ยอันนี้อะไรอะค้อนเหรอชี้
เอาไหมกัน
ไม่ไม่พวกมึงต้องซื้อยากันก่อนนะพวกมึงอย่าลืมนะพวกมึงจะตายกันแล้วนะ
ซื้อเลย
อืมใช่ไงอ่ะอืม อืม
<laughs> เอ้ยเอ้ยเออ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 
ว้าว
ของนี้ได้ไหมอ่ะมินอ้อย อ้อย
พวกมึง
คนฟังก่อนได้ไหม
อ๋อ
มินขอนี้ได้ไหม อันเนี้ย
ทุกคนซื้อยาก่อนอย่าเพิ่งเอาหาเลยทั้งนั้นเอายาก่อนเนาะ
กูตายแล้วยังไม่มีใครรู้เลยว่ากูตาย
ย่า
เดี๋ยวอะไรคุยตายได้เหรอ
มันเป็นระเบิดกูแน่เลยเจนี่
เลือดกูไม่เห็นรถเลยเอ้ามันทำไมคุยตายอ่ะ
เมื่อกี้กูปาระเบิดใส่มันอะ
ไอ้เหี้ย
เอาเอายาเอายาไปก่อนเลยก็ได้นะแล้วค่อยไปแบ่งให้เพื่อนเอาอ่ะ
ไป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 
อันนี้
ไม่น่าแบ่งให้เลยสองตัวเฮีย
เออยูทูบเบอร์เหรอยูทูบเบอร์เห
นี่ไง
เออ
รอยูทูบเบอร์อะไรวะ
กูแค่อัดคลิปเองไอ้เหี้ย
ยา
เล่นหัวยูทูบเบอร์ดิ
ยูทูบเบอร์เลยเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
เอายา เอายา
มัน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 อ่านว่าอะไร อ๋อเฟเตอร์
เออเฟอร์นิเจอร์
ลองวิ่งกับกระโดดดูลองวิ่งกับกระโดดดู
โอเคพอแล้วแหละ
มันวิ่งวิ่งเร็วขึ้น
เนี่ยเฮ้ยมันชุบได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยกูไม่เห็นรถเลยนะ สุดยอดเอามัน
เฮ้ย
No, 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 no.